สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่องเก๋นี้ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยายสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่อได้นะคะ โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ ง่ายๆค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ แล้วก็เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่ถ้าทราบลัคนาอยากให้ยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เมษายนถือว่าเป็นช่วงสว่างไสวของดวงชะตาสำหรับชาวพฤษภทีเดียวนะ พอตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวราหูนะคะ จะยกย้ายจากการทับลัคนาของคุณแล้วนะคะ พอเข้าเมษายนคือเก๋ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความปลอดโปร่ง ความโล่ง ความสบายจะเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณ อะไรที่เคยเป็นความอึดอัด เป็นความทุกข์ เป็นความขมุกขมัวนะคะ ที่คุณแบกรับมาช่วงประมาณปีกว่าๆเนี่ย ที่จะไปก็ไปไม่สุดทุกข์ในใจ บางคนอาจจะมีเรื่องราวกวนใจ ถูกคนเอาเปรียบ ถูกคนใส่ร้ายป้ายสี หรือบางคนมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะคะ อึดอัดในเรื่องราวต่างๆ พอไม่มีราหูทับแล้วเนี่ย มันเหมือนมันปลดล็อกหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ ทุกๆอย่างก็จะเรียกว่าค่อยๆเป็นไปคลี่คลายไป สว่างไสวขึ้นนะคะ ดวงเปิดดาวส่งทีเดียวนะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ว่าบางทีอาจจะมีการบวกลบนะคะ หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก่อนราหูย้ายหรือหลังจากราหูย้ายแล้วเนี่ย เรามันอาจจะมีการเหมือนราหูถีบ อาจจะส่งพลังอะไรบางอย่างไว้ ดังนั้นเราก็ควรจะเป็นการกันไว้ก่อนนะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะต้องหมั่นทำบุญทำกุศลนะคะ สวดมนต์ภาวนานะคะ เหมือนกับทำให้เรามีพลังบวกพลังบุญนะคะ เพื่อคุ้มกันดวงชะตาไว้กันพลังงานที่ราหูอาจจะส่งเอฟเฟกต์อะไรให้กับเราได้หลังจากก่อนที่เขาย้ายหรือว่าหลังจากที่เขาย้ายไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็พยายามสวดมนต์นะคะ ขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเรา พอสวดมนต์เสร็จทำภาวนาเสร็จทำสมาธิเสร็จ เราก็จะอาจจะแผ่เมตตานะคะ ให้ตัวเราเองก่อนนะคะ ที่เหลือเราจะใช้เจ้ากรรมนายเวรหรือคู่กรณีต่างๆของเราไปนะคะ ถือว่าจะเป็นการเปิดทางเปิดดวงที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ เอาละค่ะ คุณมีดาวประจำตัวนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ อยู่ในภพนะคะ อยู่ในภพกรรมการงานนะคะ ร่วมกับดาวพฤหัส ถือว่าภาพรวมของดวงชะตา ถือว่ามีความสุขสุขสว่างเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ สว่างไสวทีเดียวค่ะ และตั้งแต่ แปด นะคะ เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในภพลาภะ ยิ่งส่งความสำเร็จให้กับชาวพฤษภเข้าไปอีกนะคะ เขาเรียกว่าหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ โปร่งโล่งสบาย ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ ได้รับแรงช่วยเหลือจากผู้คนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของการงานทีเดียวนะคะ จังหวะเวลาแบบนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องวงการศึกษาความรู้การให้ความรู้คนนะคะ งานวิจัยนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะคะ ช่วงนี้ถือว่าส่งผลสำเร็จให้กับคุณ แต่สำหรับท่านไหนที่ทำงานอื่นๆนะ ช่วงนี้คุณจะสังเกตเลยนะว่าตั้งแต่ แปด เมษายนเป็นต้นไปนะ ถือว่ามีความก้าวหน้าสำหรับคุณมากเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็เห็นถึงความสำเร็จนะคะ บางคนได้รับโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมท มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ธุรกิจการงานมีความงอกเงยขึ้น แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งถ้าใครทำเกี่ยวกับงานหรือธุรกิจส่วนตัว มันอาจจะเป็นช่วงเวลาการคิดใหม่ทำใหม่ปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ ไม่ทำอะไรย่ำอยู่กับที่เดิมๆนะคะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาปรับเปลี่ยนปรับปรุงธุรกิจของคุณเพื่อตอบโจทย์ตอบสนองกับโลกมากขึ้นค่ะ ทีนี้ใครสำหรับท่านไหนอยากจะศึกษาต่อเรียนต่ออะไรในช่วงเวลานี้นะคะ ส่งผลดีมากด้วยพลังงานของดาวพฤหัสที่เดินแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าจะสำเร็จดังประสงค์นะคะ พบครูบาอาจารย์ที่ดี พบผู้สอนที่ดีนะคะ ได้รับ connection ดีๆ คนเหมือนช่วยเหลือกันนะคะ หรือใครอยากจะทำผลงานอะไรสร้างสรรค์สิ่งผลงานอะไรให้เป็นเหมือนกับ เอ่อมันจะสร้างชื่อให้กับชีวิตคุณได้ช่วงเวลานี้ทีเดียวนะ แล้วก็อยากจะสอบนะคะแข่งขันอะไรเกี่ยวกับการศึกษาชิงทุนอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็มีสิทธิ์จะสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดีทีเดียวค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของการงานนะคะถือว่าดีทีเดียวสำหรับชาวพฤษภเหมือนว่าทุกอย่างตอนนี้เหมือนดาวทุกดวงเปิดให้กับคุณในช่วงเมษายนนะคะ คุณจะหยิบจับความสำเร็จได้เพียงแต่คุณเลิกจิตตกนะคะ เลิกคิดมากเลิกห่อเหี่ยว ช่วงนี้อะไรที่มันเคย ทับตัวเราไว้อะความอึดอัดขัดข้องทุกอย่างเขาพร้อมที่จะมาลายหายไปนะคะ เพียงแต่คุณสวมหัวใจสิงห์นักสู้นะคะ แล้วก็มองโลกให้เป็นบวกจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินหน่อยนะคะอ๋ออีกด้านหนึ่งนะคะ เรื่องการงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังทางไกลให้คำปรึกษาให้คำแนะนำงานออนไลน์ งานในแวดวงโซเชียลนะคะ ส่งผลดีกับคุณเป็นอย่างมากงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานได้ด้วยนะคะ มีดวงเดินทางค่ะช่วงเวลานี้สำหรับชาวพฤษภใครอยากจะไปต่างประเทศหรือจะเดินทางไกล คิดอะไรไว้จะสำเร็จผลนะคะ และจะไปแล้วต่อยอดความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณได้ด้วยนะ ทีนี้กลับมาในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะ แปด เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ โคจรไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะก็คือโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เองชาวพฤษภจะอิ่มเอมใจเป็นพิเศษนะคะ ดาวการเงินก็ถือว่าเปิดนะคะ อะไรที่มันเคยติดขัดมาก่อนหน้านี้จะดีขึ้น และด้วยพลังงานของของดาวพฤหัสนะคะ ต้องบอกว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวล อันนี้ส่งผลบุญมาจากเรื่องราวของพลังของบุญกุศลด้วยนะคะ แล้วก็พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังของครูบาอาจารย์นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุ้มกันดวงชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนค่ะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ เรานะคะถ้านับถือสิ่งไหนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำใจไปกราบไหว้ขอพรจากท่านได้ก็จะยิ่งดีนะคะ หรือเรามีห้องพระที่บ้านหิ้งพระที่บ้านเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ต้องดูแลนะคะ ให้ท่าน มีความสุขนะคะสะอาดสะอ้านนะคะให้มีแต่พลังงานความสว่างไสวนะคะอย่าให้อย่าให้สกปรกมืดครึ้มเนี่ยอันนี้จะไม่ดีเหมือนกับว่าเราให้เหมือนกับทำให้ท่านถวายให้ท่านด้วยความเคารพสักการะนะคะท่านก็จะมอบพลังที่ดีๆกลับมาสู่เราคุ้มครองตัวเราค่ะหรือใครทำธุรกิจการงานนะคะอาจจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ร้านนะคะให้เปิดทางเปิดโชคให้กับคุณได้ด้วยก็เป็นทิศทางที่ดีนะคะในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะชาวพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะคะได้อสังหาริมทรัพย์บางคนมีโอกาสรับทรัพย์มรดกตกทอดได้ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นพวกที่ดินหรือของมีค่านะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ต้องเรียกว่าโชคลาภเปิดทางเข้ามาหลากหลายสำหรับชาวพฤษภนะคะหมดเวลาทุกข์หมดเวลาเศร้าหมดเวลาเขาเรียกว่า หมดเวลาน้อยจิตได้แล้วนะคะต้องกลับมาลุกขึ้นมานะคะปลุกไฟในตัวเองนะคะพยายามคิดบวกพูดจาเพราะๆเข้าหาผู้คนด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะจะได้รับแต่พลังความรักใคร่และเมตตาเข้ามาค่ะเดือนนี้เครดิตชื่อเสียงในเรื่องราวของการเงินดีมากเลยนะคะอยากจะไปขอความช่วยเหลือขยับขยายวงเงินหรือ บางทีมันมาเองโดยที่คุณไม่ต้องขอด้วยซ้ำนะคะในเดือนนี้นะคะกล้าพูดดีนะคะเข้าหาผู้คนจังหวะดีๆก็จะได้อะไรดีๆเข้ามาด้วยนะคะแม้กระทั่งโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะถือว่ามีจังหวะสำหรับชาวพฤษภค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้อยากขยับขยายอะไรนะคะจังหวะเวลาตั้งแต่ แปด เมษายนถือว่าเป็นจังหวะเวลาของการเริ่มต้นที่ดีได้ค่ะอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะลงทุนอะไรเพิ่มนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะเอาละค่ะทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยนะคะ ดาความรักเป็นยังไงบ้างนะคะในช่องเก๋นี้มีความรักเจาะลึกแยกไปเป็นทุกๆราศีนะคะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นในเรื่องของภาพรวมของความรักค่ะดูสิคะว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะ เดือนนี้นะเสริมอีกได้นะคะชาวพฤษภถ้าหมั่นทำบุญทำกุศลมากๆจะดีเดือนนี้นะคะแต่ว่าเอาเท่าที่เราไหวนะคะอาจจะเป็นบางคนจะถนัดทั้งสวดมนต์ภาวนาขอพรนะคะได้หมดหรือจะทำบุญทำทานแบ่งเงินเราไปทำบุญช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนนะคะคนที่เขาได้โอกาสช่วยเหลือทำบุญกับสัตว์ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวพฤษภได้ด้วยค่ะ ความรักนะคะต้องบอกว่าจังหวะเวลาคนโสดปีนี้เดือนนี้นะคะสว่างไสวทีเดียวมีไพ่มือถือเหรียญนะคะแล้วก็มีไพ่ The Empress นะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยค่ะเดือนนี้คุณมีสิทธิ์เป็นผู้เลือกนะคะอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณได้นะคะมีมีเสน่ห์นะคะมีพลังงานดึงดูดนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะดูแบบไม่ได้ขวักไขว่ในเรื่องราวของความรักไม่อยากจะหาเรื่องราวของความรักอยากอยู่เงียบๆแต่บางทีการอยู่เงียบๆก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีอะไรการของคุณต้องบอกว่ามันมันมีเสน่ห์คนจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะช่วงเวลานี้คุณไม่ได้ตามหาความรักแต่ไม่ใช่ว่าความรักจะมาหาคุณไม่ได้นะคะอาจจะมีคนแนะนำเข้ามาผ่านจากเรื่องของการงานก็ได้ให้นำพามาเจอกันแล้วคุณเองอาจจะมีโอกาสเลือกบางทีไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะคะคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนมีคนอยากจะมาพบปะพูดคุยกับคุณมากเป็นพิเศษทีเดียวค่ะแล้วก็จะพบเจอคนที่พร้อมที่จะจริงใจกับคุณด้วยนะเหมือนอยากจะมาทุ่มเทอยากมาทำความรู้จักคุณด้วยค่ะในช่วงเวลานี้สำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ต้องบอกคู่คุณจะหึงหวงคุณเป็นพิเศษเลยนะรู้สึกว่าจะเข้ามาใส่ใจ ดูแล take care ก่อนหน้านี้อาจจะปล่อยคุณไปไปแบบเหมือนไม่ค่อยใส่ใจคุณแต่ช่วงนี้คู่จะเข้ามาเหมือนกับมามีบทบาทหรือมีอิทธิพลกับวงชีวิตของคุณดูเขาจะหวงคุณเป็นพิเศษด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเดือนนี้อยากได้อะไรนะคะบอกกับคู่คู่ก็เหมือนกับจะช่วยสร้างสรรค์จัดสรรให้กับคุณนะใครที่ห่างๆกันไปก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสกลับมาพบปะเจอเจอกันนะคะเหมือนได้มาสานความสัมพันธ์อะไรกันมากขึ้นด้วยค่ะหรือใครที่ไปรักทางไกลนะคะช่วงนี้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันมาเติมเต็มนะเพิ่มความหวานให้แก่กันถือว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนหนึ่งที่เป็นขาขึ้นทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ